ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการอีสาน to the World ครับรายการ Podcast ที่จะพาพี่น้องเดินทางไปทั่วโลกครับกับต้นทุนเรื่องราวของอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้ผมอยู่กับพี่ชมพู่ครับผู้ก่อตั้งแบรนด์ BY อีสานนะครับสวัสดีครับพี่ชมพู่ครับ
สวัสดีค่ะ BY อีสานเนี่ยมันเริ่มตอนโควิดเนาะ โควิดปี 2019 ไปปลายปีต้นปี 2020 มันจริงๆอ่ะเดิมพี่อ่ะก็ทำธุรกิจอยู่ที่
ครับ
ขอนแก่นอยู่แล้วมา
อืม
ทำร้านตัดเสื้อผ้า
ครับ
มา 17 ปีเข้าปีนี้เป็นที่ปีที่ 17 แล้วพออยู่ดีๆโควิดมันก็มาทำให้ทุกอย่างมันหยุดหมดเลยในตอนนั้นน่ะเราก็มี น้องๆมหาลัยที่เราเคยทำงานด้วยเรามีช่างเย็บผ้าช่างอะไรเราก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรในสถานการณ์นั้นแบบ
ครับ
คงไม่มีอะไรมากเดี๋ยวรวมๆกันก่อนแล้วเดี๋ยวทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะให้มัน
อ่า เกาะกันไว้ก่อน
ก่อกันไว้ก่อนเพื่อที่จะทำอะไรให้มันผ่านช่วงที่ไม่มีงานที่ทุกอย่างหยุดหมดไปได้ก็เกิด
ครับ
BY อีสานขึ้นดังนั้น ถามว่าเกิดขึ้นมาทำเป็นแบรนด์ที่ขายตั้งใจวางแผนธุรกิจทำอะไรบอกไม่เป็นแบรนด์ที่รวมขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันผู้คนที่อยู่ในงานสร้างสรรค์กับฝีมือช่างฝีมือเนี่ยผ่าน
ครับ
ช่วงนั้นไปได้ค่ะ
บีว่าอีสานคือผลิตภัณฑ์แฟชั่นเมื่อมันมีคำว่าอีสานแน่นอนมันต้องมีความเป็นท้องถิ่นมันต้องมีความเป็นอีสานอยู่
จ้ะ
พี่พูดดึงเอาความเป็นอีสานตัวนี้มาใส่ในผลิตภัณฑ์หรือว่ามาใส่ใน แฟชั่นมาใส่ในเรื่องผ้าเรื่องนี้ได้อย่างไร
ชื่อมันคืออีสานเพราะว่าเราเนี่ย ใช้แรงบันดาลใจจาก อีสาน
ครับ
ผู้คนวิถีชีวิตของเราที่จริงๆพี่ จริงๆพ่อแม่เนี่ยไม่ได้เป็นคนอีสานแต่ว่าเราไปเกิดที่อุดรแล้วเราก็
อื ม
รู้สึกว่าความเรียบง่ายหรือความสังคมบ้านนอกที่เราอยู่อ่ะมันคือบ้านนอกในฐานะของคนกรุงเทพอ่ะเนาะ
อ่า <laughs> ครับ
มันคือความธรรมชาติสบายแล้วเราก็รู้สึกว่าไอ้พวกนี้มันมีเสน่ห์
อืม
ในเรื่องของแฟชั่นมันคือสิ่งใหม่มันคือสิ่งที่เราเล่าได้ในแบบที่คนอีสานเล่าเรื่องอีสานเองก็จะพูดประมาณหนึ่ง
อืม
คนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีมุมหนึ่ง ที่มีความยังไม่มีใครเล่า
ครับ
เราก็จะเล่ามันออกมาได้อีกมุมหนึ่ง
อืม
ในส่วนตรงนั้นเองเนี่ยพี่คิดว่าเราใช้อีสาน มาเป็น inspire ในการออกแบบคิดเล่าวิถีทางแฟชั่นออกมา
ครับ
มันก็เลยเป็น BY อีสานค่ะ
เรื่องของอัตลักษณ์อะไรต่างๆความดั้งเดิม กับความเป็นสมัยใหม่ของพี่ผู้ มันเข้ากันได้ยังไง
เราทำงาน craft เนาะพี่เปียก
ครับ
คือทำงาน craft มา17ปีเนี่ยจะเป็นตัวตนจริงๆที่
อืม
ทำให้เรามองเห็นค่าของ wisdom ของอีสาน
ครับ
ภูมิปัญญา ของรากเหง้าของพวกเราเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีมันง่ายมากเลยอะเราพี่จบ MBA พี่จบมข.
อ่า ครับ
พี่จบการเงิน พี่ยังต้องไปเรียนรู้การทำงานแบบเพื่อที่ได้รายได้ได้รายได้มาเลี้ยงตัวเองแต่ภูมิปัญญาบางอย่างอย่างทอผ้าผ้าไหม
อืม
เนี่ย บ้านแม่แม่ป้าป้าเกิดมาเนี่ยพ่อแม่สอนละเป็นเลยทำมาหากินได้เลยอันเนี้ยคือ
ครับ อืม
wisdom ที่เรารู้สึกว่าเราอ่ะไม่มีแล้วคนของเราในพื้นที่เรามีเยอะแยะหมดเลยสิ่งนี้มันเป็นต้นทุนทางวัฒนธรรมได้นะแต่ว่ามันทำไมไปต่อยากจัง
อ่า
ด้วยมูลค่าด้วยดีไซน์
ครับ
ด้วยแบบ เอ๊ะเราจะทำอาชีพที่อยู่กับงานคราฟต์เราจะพูดถึงเรื่องอีสานแต่เราไม่สามารถ พาตรงเนี้ยเขาไปต่อได้ในแบบในที่ที่มันพอเหมาะพอดี
อืม
ในที่ที่ คนเห็นคุณค่า
ครับ
แล้วก็ในที่ที่คนนำไปใช้ได้ง่าย อันนี้คือสิ่งที่พี่รู้สึกว่าถ้าเราจะทำธุรกิจใช้ชื่อว่า BY อีสานเราก็น่าจะนำภูมิปัญญาตรงนี้ไปต่อได้ ไม่มากก็น้อยก็เป็นภารกิจหนึ่งที่มีความตั้งใจ
อืมตอนนั้นพี่ผู้มองเห็นอะไรหรือว่าพี่ผู้เอะหรือว่าคิดอะไรอยู่ตอนนั้นถึงหยิบยกเอาบางส่วนของความเป็นอีสาน มาใช้ในการพัฒนาแฟชั่น
เห็นคนเลย
เห็นคนเลย
มองเห็นแต่ชีวิตคนเป็นคนที่สนใจเรื่องคนมาก
ครับ
จริงๆเราไม่ได้อยากจะ เกิดมาแล้วอยากจะโอ้โหรักษาสิ่งแวดล้อมฉันจะกู้โลกหรือว่าอะไรแต่แบบมันคนน่ะสำคัญกับพี่เพราะว่าเวลาวงยิ่งวงเรากระชั้นชิดๆแบบวงเล็กๆของเราเนี่ย
<laughs> อ่า ครับ
เรารับรู้ชีวิตของผู้คนเยอะๆเรารู้สึกว่าตั้งคำถามอ่ะพี่เปียกว่าทำไมไม่ได้อ่ะ
อืม ครับ
มันดีขนาดนี้เลยนะ
อืม
มันใช้เวลาขนาดนี้เลยนะโอ้ทำยากขนาดนี้นะทำไมได้ราคาแค่นี้
อืม
หรือทำไมถึงแบบ ต้องทำอะไรที่มันยากเย็นแล้วมันไปต่อไม่ได้
ครับ
ทำไมต่างชาติถึงจะเข้าใจสิ่งที่เราทำมันน่ารักนะมันมีเสน่ห์มันมีอัตลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครคุณต้องมาซื้อที่เราอะไรอย่างเงี้ยมันคือคำถาม
อ่า
พี่ก็พยายามเรียนรู้จากการที่เราเจอคนจริงๆแล้วก็ตั้งคำถามแล้วก็หาวิธีแก้ด้วยตัวเองมาตลอด
พี่ภูมองเห็นความเป็นคนเนาะความเป็นคนคือทุนที่มีศักยภาพที่สุดที่พี่ภูมองว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถยกระดับได้เป็นสิ่งที่ต่อยอดได้
อืม อืมอืม ใช่ ใช่ ใช่คนสำคัญที่สุดคนอีสานที่
อืม
มีความรักในสิ่งที่ตัวเองทำเขาทุกคนนะที่ยังทำอยู่ตรงนี้ที่พี่รู้จัก
อืม ครับ
คือเขาคิดว่าเขาเนี่ยกำลังทำสิ่งที่มีค่าคือต่อยอดภูมิปัญญาพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขา
อ่า
เขาถึงมีกำลังทำตื่นมาทำทุกวันอันนี้เป็นสิ่งที่พี่
ครับ
respect แล้วพี่รู้สึกว่าเฮ้ย งานของเราอ่ะมันต้องไม่มากก็น้อยต้องเล่าต้องนำพาไปให้ได้มันคงเปลี่ยน อะไรให้มันดีขึ้นมากไม่ได้หรอกพี่เปียกแต่อย่างน้อยอย่างน้อยมันต้องมีคนรู้ว่าเรามีเรื่องดีงามอยู่ในบ้านเรา
<laughs> อืม เฮาไปคิดแทนผู้อื่นบ่ได้เนาะว่า
จ้ะ
มันสิเป็นจั่งซั้นจั่งซี้แต่ว่าอย่างน้อยๆเฮาเฮ็ดจุดที่มันเป็นสิ่งที่เราอยากทำจุดที่เราจะพอจะช่วยได้ใช่ไหมครับพอทีนี้พูดถึง BY อีสานมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง
BY อีสานเนี่ยเราทำเริ่มจากคนอย่างที่เล่าให้พี่เปียกฟังเราเริ่มต้นในยุคแรกๆเรามีน้องๆหลายๆคนก็มีทั้ง
ครับ
graphic design มีทั้งโปรแกรมเมอร์มีทั้ง
อ๋อ
ceramic artist มีทั้ง textile designer มีช่างตัดเย็บช่าง pattern ทำเสื้อผ้าคือ เอาคนมารวมกันความสามารถมากองรวมกันแล้วผลิตภัณฑ์ในยุคแรกนี่เยอะไปหมดเลยเยอะทำแบบหลายคอลเลคชันเพื่อ วัตถุประสงค์เดียวก็คือให้ทุกคนได้มี สปอตไลท์ส่องเขา
อ่า
เพราะฉะนั้นแต่ในตอนยุคแรกในตอนโควิดที่เรา invest ลงไปตรงเนี้ย
ครับ
การทำงานแฟชั่นน่ะมันต้องใช้มันต้องอยู่ในกระแสตลอดเวลาทีเนี้ยเราเวลาเราทำให้ทุกคนได้มีบทบาทเนี่ยเราต้องลงทุนเยอะมาก
อืม
เราก็เข้าไปเรียนรู้ในการทำเรียนเรื่องแบรนด์เรื่องทำธุรกิจเพื่อให้เฮ้ยเล็กๆยังไงอ่ะมันถึงจะรอดเราไปเรียนในโครงการพอแล้วดีแล้วมันทำให้เรารู้เลยว่าเฮ้ยคุณต้องล็อกเป้านะ
ครับ อ่า
คุณล็อกเป้าแล้วคุณทำอะไรเกินกำลังตัวเองไม่ได้เลยนะแล้วคุณเป็นคนแบบไหนอ่ะ
<laughs>
มันก็ไม่คิดฉันมีความสุขกับการทำอะไรแบบไหนวะคือเรื่องคนอ่ะสำคัญกับพี่อยู่แล้วพี่ก็เลย
เออ
คิดว่าสิ่งบ้านๆอ่ะมัน inner เราด้วยพี่เปียกว่า เราเป็นคนที่รู้สึกว่าสิ่งที่มัน คนมองข้ามอ่ะ เราอ่ะสามารถถ้าเราเป็นนักออกแบบจริงนะเราสามารถทำให้มันพิเศษได้ไหม
อ่า
ความเป็นอีสานที่คนมองข้ามอ่ะเช่น ผู้คน
ครับ
ภูมิปัญญาแรงบันดาลใจแบบ basic พื้นๆเช่นวิถีชีวิตของคนเมืองอีสานเราอ่ะอย่างบ้านอย่างคอลเลคชันแรกของ BY อีสานจริงๆเนี่ยที่เราหลังจากค้นหาตัวตนเจอเนี่ยนะก็คือไก่บ้าน
ไก่บ้านไก่ที่เดินตามใต้ถุนบ้านนี่แหละย่างไปเอาต้มบ้าง
ไก่บ้าน ใช่ ต้มบ้าง
เลี้ยงไว้บ้าง
ไก่บ้านกับไก่ชนเนี่ยไก่ชนน่ะมันคือไก่บ้านที่มันชนเก่ง
<laughs> นะ เออ เออใช่ใช่
ถูกไหมมันตีเก่งใช่ไหมพอมันตีเก่งมันชนเก่งเนี่ย ทั้งที่มันเกิดมาเป็นไก่บ้านเหมือนกันเนี่ย
มันก็จะมีอภิสิทธิ์
มันมีอภิสิทธิ์
<laughs> เออ
มันจะถูกยกระดับ
ครับ
หมายถึงทั้งครอบครัวทั้งตระกูลมันผู้ชอบความหมายมัน
อืม อ่า
แล้วก็ มันเหมือนการต่อสู้แล้วเกิดมาเป็นไก่บ้านเหมือนกันอะ แต่การต่อสู้อะทำให้คุณและครอบครัวคุณอะถูกยกระดับขึ้นมาได้แล้วก็
ครับ
โอกาสในการต่อสู้ของไก่เนี่ยมันคือครั้งเดียว
อืม
คุณอาจจะสู้ชนะหรือมันก็หมายถึงชีวิตของเขาอะ
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะเต็มที่เพราะฉะนั้นเราอินกับเรื่องราวนี้และในมูดนั้นนะ
อืม อ่า
ในมูดตอนนั้นที่ ใครมาสนใจแฟชั่นล่ะพี่เปียกโควิดอะ
<laughs> โควิดเนาะเออใครต้องเอาตัวรอดไว้ก่อนแล้วเรื่องการอยู่การกินไว้ก่อนนะ
อีนักออกแบบ ดีไซเนอร์ตกงานกันกลับบ้านมาไม่มีงานใน
ครับ
mood นั้นผู้ฟังตอนนี้อาจจะรู้สึกแบบอะไร
อ่า
แต่ในตอนนั้นมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
อืม
มันก็เลยเกิดเป็นไก่บ้านขึ้นมาแล้วเวลาเราเล่าจริงๆมันไม่ใช่กระเป๋าตุ๊กตาไก่
ไม่ใช่ตุ๊กตา
ไม่ใช่ตุ๊กตาเราเล่าด้วย energy แบบนั้นแต่ว่าลูกค้าที่อุดหนุนเราเนี่ยก็มีทั้งรู้เรื่องราวของแบรนด์แล้วก็ทั้งชอบใน
ครับ
character design
อ่า
ที่โดดเด่นของมันเพราะว่า ถ้ามันเจ๋งจริงอ่ะมันจะต้อง complete look คุณ
ครับ
ไม่ว่าคุณจะเรียบแค่ไหนคุณถือกระเป๋าเราอ่ะ
ต้องโชว์คุณมาให้มันเด่นให้
ก็ต้องมีคนถามว่า
<laughs> เออ
ไก่ของคุณคืออะไรเราอยากให้คุณเล่า
อะไรคือเออ <laughs> เออเพราะฉะนั้นอย่างที่พี่ผู้บอกก็คือมันต้องหาจุดตัวตนเนาะหา
ใช่ใช่
ตัวตนของผลิตภัณฑ์ให้เจอ
ของตัวเราด้วย
หาตัวเราด้วยต้นทุนเราด้วยแล้วก็สิ่งที่เราจะทำด้วย
ใช่ใช่
สำคัญสิ่งนี้มันจะช่วยไหมครับพี่ผู้อย่างเช่น ในชุมชนต่างๆเนาะมันก็จะมีกลุ่มตางๆที่เพิ่นกำลังทั้งที่พัฒนาอยู่นะครับแล้วก็สามารถพัฒนาไปไกลแล้วล่ะแต่ว่าก็ยังต้องพัฒนาต่อ
อืม่ อืม
สิ่งไหนที่เขาต้องทำสิ่งไหนที่เขาต้องมองให้มันไปให้สุดที่จะนำไปสู่ที่จะนำสินค้าตัวนี้หรือว่าผลิตภัณฑ์ต้นทุนแฟชั่นต่างๆที่อีสานมีเยอะใช่ครับ
อืม หมายถึงของเขา หมายถึงของเขาเองใช่ไหมคะ
ใช่ไปสู่ระดับไกลๆได้
ถ้าจะแลกเปลี่ยนเนาะ
อืม
พี่อะมองว่าตัวตนน่ะอย่างที่บอกพี่เปียกอะ คือถ้าเราทำ mass mass อะเราเล็กมากอะเราแข่งกับใครไม่ได้พี่ก็เป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่งต่อให้มันมีกำลังอะไรในตอนนั้นมันก็ลากยาวทั้งหมดไม่ได้
ครับ
แล้วเราก็ทำในสิ่งที่เราอะต้องถนัดที่สุด หมายถึงอินแบบกับเรื่องนี้มากแล้วก็เล่าหรือทำงานนี้ได้ดี
อืม
แล้วก็ใช้รากเหง้าภูมิปัญญารอบข้างเราให้เป็นประโยชน์
ครับ
คือไม่ว่ามันจะคนอื่นจะรู้สึกว่ามันธรรมดาขนาดไหนอะถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งนี้มันมีค่ากับคุณ เช่นไม่รู้นะอาจจะเป็นชุมชนอะไรที่พี่ไปเคยได้มีโอกาสได้ไปเป็นนักออกแบบได้มีโอกาสได้ไปคุยกับชุมชนในพื้นที่ต่างๆเนี่ย เวลาเขาเล่าเรื่องแบรนด์เขาในแบบ mass mass เราไม่สนใจเลยนะ
อ่า
แต่เวลาเขาเล่าให้ฟังว่า ด้านหลังบ้านเขาเนี่ย
มีอะไรบ้างเออ
มีต้นนี้อยู่นะ แล้วมันจะออกดอกตอนนี้นะแล้วเป็นต้นไม้กลางของหมู่เล่าแบบธรรมดาเรารู้สึกว่าอยากเห็นอีต้นนี้จังเลย
ครับ
หรือแม้แต่เพื่อนพี่ทำเกษตรกรเนี่ยเป็นเกษตรกรเลี้ยงหมูเนี่ย
อาครับ
เขาเล่าเขาห่างไกลแฟชั่นมากเลยเขาเล่าเรื่องว่าเนี่ยทำไมเขาจะต้องลุกขึ้นมาดูแลธรรมชาติ
อืม
ที่ภูเม็งทำไมเขาจะต้อง พาคนเข้าไปเดินป่า
ครับ
และเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยเขามี รู้ว่าเฮ้ยป่าเรามีค่านะคนกรุงเทพมาเดินนะ
อืม <chuckles>
คุณจะต้องอย่าเผานะอย่าอะไรอย่างนี้นะเนี่ยแล้วชาวบ้านเนี่ยจะเอาวัวขึ้นไปเลี้ยงบนภูเขามีลานอะไรแบบนี้สำหรับเรานี่คือเรื่องราวแบบนี้มันเฉพาะที่มากถ้าเกิดคุณเล่าถ่ายทอดออกมาเราทำงานคราฟต์อะ
อืม
เราสามารถถ่ายทอดออกมาได้ เราถ่ายทอดอย่าง BY อีสานไม่ได้มีแรงบันดาลใจในการทำงานคราฟต์งานศิลปะงานแฟชั่นจากเรื่องราวต่างประเทศเลย
อา ครับ
ตอนนี้คอลเลกชันที่พี่ทำอยู่มาจากเกษตรกรด้วยซ้ำ
อามาจากพื้นๆเลยระดับพื้นๆเลย <chuckles>
พื้นๆเลยพี่ทำคอลเลกชันภูเมงที่ใส่มาอยู่นี้เป็นภูเมง
อ๋อครับอา
เป็นอีสานซึ่งพี่ว่าเราทำงานคราฟต์งานฝีมือ เราเล่าเรื่องได้มากกว่าอาชีพอื่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะใช้วิธีการเล่าเรื่องของเราให้มันเป็นประโยชน์กับคนอื่นเถอะ
ครับในความธรรมดาหรือว่าในความเป็นปกติวิถีปกตินี่แหละคือสิ่งสวยงามสิ่งที่ดึงดูดคนได้
ใช่ใช่
มันไม่ใช่สิ่งที่เราเติมแต่งขึ้นมาเนาะพี่เนาะ
ใช่มันเพียวแต่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้นะว่าเราจะต้องหาความสมดุลที่มันจะสามารถเทิร์นกลับมาเป็นธุรกิจเลี้ยงดูอีกหลายชีวิตไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วก็จะอยากมาทำดีทำพูดให้มันสวยหรู
เออ ครับ อา <chuckles> อา
ธุรกิจต้องหล่อเลี้ยง
ครับ
ตัวเองได้ไม่งั้นเราก็ทำสิ่งที่ ไม่มีมูลค่าอะไรในสังคมขึ้นมาอีกหนึ่งสนองตัวเองเท่านั้นเองถ้าธุรกิจมันเติบโตไม่ได้เลี้ยงดูผู้คนไม่ได้แนวความคิดคุณดีขนาดไหนมันก็เป็นแค่การ
อืม
ใช้เงินตัวคุณเองทำ
ครับ
คนอื่นไม่ได้ซื้อไม่ได้กำเงินมาซื้อกระเป๋าไก่คุณราคา
อืม
30,000
อืม
เพื่อให้คุณทำต่อนะ หรือเสื้อตัวเนี้ยทำราคา 2,500 ใช้เวสจากเศษผ้าไหมแต่
ครับ อืม
ไม่ให้วิถีของศิลปินวิถีของช่างฝีมือต้องกลายเป็นเวส ก็คือ BY สายก็ทำโปรเจกต์ Reno Waste ด้วยซึ่งพี่ว่าสิ่งที่มีที่เราขายได้คือความรู้สึกของเรากับสิ่งที่เราทำเขาซื้อเราอ่ะเขาซื้อความรู้สึกนี้
อืม ครับ
คือบ้านคุณจะธรรมดาแค่ไหนนะพี่เปียกแต่ถ้าพี่เปียกพูดด้วยความรู้สึกรักบ้านอ่ะ หรือแบบพี่เปียกยังไงก็ตามฉันก็ทำได้แค่นี้ฉันก็ทำนั่นก็เดินไปเรื่อยๆว่าวันหนึ่งมันก็จะเจอลูกค้าที่เขาเข้าใจวันหนึ่งเวลาเราสื่อสารไปเยอะๆเขาก็จะเข้าใจว่าเฮ้ย เขาต้อง support เงินเขามีอยู่เท่านี้เขาจะซื้อของต่างประเทศไหม
อ่า
เขาจะซื้อของอะไรหรือเขาจะซื้อของในชุมชน
ครับ อืม
ที่เขากำลังทำเรื่องนี้อยู่ อันนี้เป็นสิ่งที่ แบรนด์เล็กๆอย่างเราอะอยากจะทำให้มันเกิดขึ้น
อย่างแบรนด์เล็กๆของพี่ผู้เนี่ยถือไอ้สีแดงๆมานี่อยากให้โชว์กล้องเลยครับว่า
อืม อืมอืม อ๋อค่ะ
มันคืออะไร
อันนี้เป็น
<laughs> ของกล้องตัวนี้นะครับ
นี่นะคะนี่เป็นกระเป๋าไก่บ้านนะคะที่ตอนแรกเราออกมาเป็นหนัง แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น messenger bag ที่ตั้งใจให้ดีไซน์ตามฟังก์ชันก็คือด้วยฟังก์ชันก็คือเราต้อง ให้มันเบา
ครับ
ดูแลง่าย
อ่า
คือไก่นี่มันก็แบบอย่างนี้ได้เลยแล้วก็โยนเข้าไปใน
อ่าสามารถกอดได้
เครื่องซักผ้า ปั่นแล้วก็
ปั่นได้
ตากให้แห้งแล้วก็ไปต่อคือไก่รุ่นหนังเนี่ย ทำเพื่อให้พอภาพมันชัดว่าเราทำไก่บ้านเพราะอะไรเราก็อยากให้คนกระจายเรื่องราวของเราไปมากขึ้นทำรุ่น Messenger เนี่ยอยากให้คนเข้าถึงได้ง่ายพี่จะใช้แต่ Messenger เยอะมากพี่ใช้ทุกวันเพราะว่า
ครับ อืม
ด้วยหนึ่งใบเนี่ยจะต้อง ใส่ทุกอย่างได้แล้วเป็นคนบ้าหอบเราก็จะใส่ iPad มือถือที่ชาร์จแบต
อ่า
power bank อะไรไปพี่ว่ามันคือฟังก์ชัน spiritual ของงานดีไซน์ก็มีในเรื่องทำไมต้องเป็นไก่บ้าน
ครับ
แล้วก็เราก็ต้องค้นหาอย่างบอกพี่เปียกว่า คอนเซปต์ดีๆของนักออกแบบอยากให้มันเป็นเพียงเพื่อตัวเองมากแล้วมันไม่สามารถ
อืม
product นั้นมันไม่สามารถยั่งยืนแบบไปได้นานๆเราไม่ได้มี ละ12นักษัตริย์
อ่า <laughs>
เราทำไก่บ้านแล้วเรายังรู้สึกว่าไก่ยังเป็นอะไรได้อีกหลายอย่างไก่อาจจะเป็นเรื่องราวที่ได้พูดถึง
เราทำไก่บ้าน
เรากับ ความสัมพันธ์กับแบรนด์อื่นกับชุมชนนั้นนี้ซึ่งพี่ก็จะมี
ครับ อืม
collab กับหลายแบรนด์เช่น BY สาร X สูตรคิ้วเราก็ทำกระเป๋าไก่ renovate ขึ้นมาจากเศษของผ้าตัดสูท
อืม
ที่เขาเหลืออยู่เขาเก็บไว้นานมากเลยผ้าสต็อกเนี่ยพี่ก็มาทำเป็นผ้าตัดสูทเป็นไก่ในสูทอะแล้วก็เป็นโปรเจกต์ร่วมกันกับยาโนที่พี่เก่งยาโนที่เชียงใหม่เนี่ยก็เป็นศิลปิน
ครับ
ที่ได้เพิ่งได้รางวัลศิลปาธร
ครับ
เขาก็ทำงานกับชุมชนปักผ้า
อื
คนแก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็จะปะผ้าฝ้ายแล้วก็มีด้นมีอะไรแบบตามภาษาแบบง่ายๆของคนแก่คนเหนือเนาะ
ม ครับ
เราก็เอาเศษผ้าที่เขาต่อมาทำเป็นไก่
อืม
พี่ว่ามันเป็นความ น่ารักของพอเวลาคนมีอัตลักษณ์อะพี่เปียกเหมือนกับต่างคนต่างมี purpose ชัดในตัวเองต่อให้เราอยู่ในแบรนด์แฟชั่นเหมือนกัน
อืม
เราก็เป็นเพื่อนกัน
ครับมันเหมือนคนเรามันมีสไตล์เนาะมีสไตล์พอคนมีสไตล์มันจะดูมีเสน่ห์
มันจะดูแบบเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นคู่แข่ง
ครับ
เรากำลังร่วมทำให้คืองานคราฟต์มันหล่อเลี้ยงคนในชุมชนหลายๆคนเราไม่ได้เอาแต่อีสานไม่ได้สนใจภาคเหนือภาคกลางอะไรเรามีเพื่อนที่เขาก็
อืม ครับ อืม
ทำเรื่องเดียวกันเราก็แค่เอาดีไซน์เรามา collab กัน
ครับ
ก็เกิดมาคุณก็สั่งได้สั่งแบบในราคาที่เราก็คุณรอได้งานคราฟต์มันต้องรอ
อืม
เราก็สั่งแล้ว ทำแล้วก็ส่งไปเท่านั้นเอง
ครับ
BWILD ISAN ไม่คงไม่ได้เป็นแบรนด์แบบที่ทำสำเร็จอะไรเยอะแยะขนาดนั้นแต่ว่าเราไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยเราพูดแต่อีสานอีสานอีสานแล้วก็ดีไซน์เราก็ไม่ได้เป็นดีไซน์แบบแบรนด์แฟชั่นทั่วไป
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าเรายังรู้สึกว่าฉันจะต้องใช้ไก่เนี่ยให้เป็นประโยชน์สูงสุดต่อไปถึงมีปลากัดไก่ก็ไม่หายไปนะ
อ่า
ไก่ก็ยังอยู่ไก่ก็ต้องทำหน้าที่ของมันไปเรื่อยๆมีคอลเลกชันใหม่มาไก่มันต้องทำประโยชน์สูงสุดปลากัดก็ต้องคือปลากัดมาในเรื่องของเวลาที่เราไปได้มีโอกาสไปต่างประเทศเราไปในนามไม่ใช่เป็นนักออกแบบอีสานอย่างเดียวเราไปในนามนักออกแบบประเทศไทยด้วย
<chuckles> ครับ อืม ครับอืม
เพราะฉะนั้นบางอย่างที่เราพูดกลับมาสู่ประเทศเราได้เราก็ต้องพูดปลากัดก็
ใช่
มีปลากัดป่าอีสาน
อืม
ปลากัดมีทั้งปลากัดแบบสวยงามที่คนต่างประเทศรู้จักเรา
อ่า ครับ
แล้วก็ของอีสานเราก็มีปลากัดป่าอีสานนะ
อ่าปลากัดถ้าจำไม่ผิดตัวเล็กๆดำๆ
ตัวเล็
อยู่เออ
กๆสี น้อยๆแต่ว่าดุ
ครับ <chuckles> เออใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็มันก็เรื่องราวอ่ะพี่เปียกมันก็สนุกอ่ะมันทำให้
<chuckles> อืม ครับ
เวลาเราเล่าเรื่องนี้ให้แบบในระดับที่ลึกขึ้นน่ะ กับพื้นที่อื่นน่ะเขาจะรู้สึกแบบ อุ้ยเธอบ้านเธอมีอะไรแบบดีเยอะขนาดนี้น่าสนใจอย่างนี้เหรอ
เขา เขาจะรู้สึกว้าวว้าวว้าว
ใช่ใช่ทั้งๆมันเป็นเรื่องธรรมดาบ้านๆแล้วผู้คิดว่าทุกคนทำได้หมด
<laughs> ครับ เรากำลังพูดถึงการยกระดับต้นทุนแฟชั่นของอีสาน
ค่ะ
อะไรที่จะนำไปสู่โลกที่มันกว้างขึ้นหรือว่าอะไรที่จะนำไปสู่การมีชีวิตที่ดีขึ้นของคนที่ทำแฟชั่นในอีสาน บ้านเราในมุมมองของพี่ผู้เอง
พี่ว่าจริงๆคนที่ทำแฟชั่นเนี่ยยากตั้งแต่ ต้นจน กลางแล้วก็ตรงปลายทาง
ครับ
เราต้องสิ่งที่ยากที่สุดนะคือหาตัวเองให้เจอ
อืม
อัตลักษณ์แฟชั่นในยุคนี้นะโดยเฉพาะยุคนี้ คุณต้องมีความหมายของการมีอยู่ของแบรนด์คุณนะ
ครับ
ในพื้นที่คุณอย่างน้อย มันต้องมีประโยชน์มากกว่าตัวเราเองแค่ทำมาหากินแล้วอีสานล่ะเรามีคนทำงานแฟชั่นงานคราฟต์เยอะมาก
อืม
เพียงแต่ว่าถ้าเราแต่ละคนน่ะเข้าใจหรืออยู่ในพื้นที่ตัวเองว่าฉันจะมีประโยชน์กับใครอ่ะ
อืม
ฉันจะมีประโยชน์กับกลุ่มงานปักฉันจะมีประโยชน์กับกลุ่มทอผ้าฉันจะใช้มันจะมีเพื่อนๆใน ใช้ทอผ้าต้านเหมืองที่พี่ดู
อ่าใช่อ่าครับ
สอนทอผ้าแม่แม่ใหญ่ๆเราสอนทอผ้ามีเด็กๆเข้าไปเรียนสอนย้อมสีอะไรแบบนี้พี่ว่ามันเขาทำกันแล้วในอีสานแล้วก็เราก็ต้องมาช่วยกันในฐานะที่เราก็ทำงานอยู่ในวงการเดียวกันช่วยกันขับเคลื่อนพี่เปี๊ยกก็ช่วยเล่าช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม
เพราะว่ามันก็จะค่อยๆให้ความรู้คนมากขึ้นนั่นถึงจะมี ความหมายว่าทำไมแบรนด์แฟชั่น ถึงจะอยู่อย่างมีความหมายได้ ในยุคนี้ คือเราไม่ได้อยู่เพื่อผ่านทรัพยากร
ครับ
เราอาจจะอยู่ด้วยการรับผิดชอบในการใช้ทรัพยากรที่ เราได้สร้างมันไว้ขยะแฟชั่นน่ะ
อืม
เราทำลายมันลงไปด้วยให้มากที่สุดเท่าที่เราแบบจะทำได้แล้วก็ให้ ความรู้ให้ งานออกแบบเราเนี่ยได้ส่งเสียงออกมาว่าแบบ คือแฟชั่นไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นก็จริง คุณไม่ต้องซื้อหาให้มันเยอะมากนะ
ครับ
คุณจะซื้อเสื้อหนึ่งตัวคุณอาจจะคิดว่าคุณจะใส่เสื้อแบบไหนที่มีหลายชีวิตเขาได้ประโยชน์
อืม
หรือแบบคุณจะใส่เพียงแค่ว่ามันสวยงามสำหรับคุณโดยที่ไม่ได้สนใจคนอื่นมันก็แล้วแต่การตัดสินใจของคนถ้าเรามองในมิติลึกอย่างเงี้ยมันจะทำให้การใช้เงินเรามีประโยชน์
ครับ
กับ
กับหลายๆคน
หลายๆคนแล้วก็ไม่ต้องการแต่งตัวหรือการลุกขึ้นมาสวยงามไม่ได้เป็นเรื่องผิดเลย
อืม
แต่ว่าแค่เราคิด
ครับ
ให้ดีว่าเราจะใช้เงินกับใครกับอะไรที่มันเป็นประโยชน์พี่ว่านี้เป็นเรื่อง ที่ ธุรกิจแฟชั่นสามารถให้กับสังคมได้
นี่แหละครับพี่น้องเป็นเรื่องเล่าของชาวอีสานนะครับขันบ้านเฮาเฮาบ่รวมกันสร้างบ่รวมกันสู้ขึ้นมามันกสิบ่ลุ่งเรื่องเหลืองเหลื่อมคือเก่านะครับขอบคุณพี่ภูนะครับขอบคุณมากนะครับที่มาร่วม
ขอบคุณค่ะพี่เปียก
แลกเปลี่ยนกับซาวอีสานนะครับเจอกันสัปดาห์หน้านะครับหรือว่าเจอกันเทปหน้านะครับว่าเราจะชวนคุยกับใครสิพาไปบอกกับผู้ใดนะครับเทปนี้ก็สิสลับไปสลับมาสิแหละครับพี่น้อง